สวัสดีครับ คลิปนี้ก็ยังเป็นพระสมเด็จ โซนเนื้อชานหมาก องค์นี้เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่ เกศทะลุซุ้มนะฮะ แล้วด้านหลัง มีพระคาถาหัวใจชินบัญชร พุทธศิลป์นะฮะ เป็นพุทธศิลป์ยุคปลาย สังเกตได้จากมีเส้นบังคับพิมพ์นะครับ มีพระกันข้างเดียว การนั่งนะฮะ จะเห็นรูปพระบาท นะครับ ฐานสิงห์เล็กคม ฐานล่างมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาว แล้วก็ หัวฐานด้านขวานะฮะ จะตัดเฉียง อันนี้คือลักษณะพิมพ์ของยุคปลาย การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ ก็เห็นได้ชัด มีปูนงอกขึ้นมาค่อนข้างจะ เยอะ นะครับ แล้วตามเส้นสายต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเส้นซุ้ม เส้นเข่า เส้นแขน เส้นฐานนะฮะ จะมีปูนงอกขึ้นมาแทรกตามร่องรอยที่ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ นะครับ องค์นี้จัดได้ว่าเป็นพระสมเด็จที่สร้างในวาระพิเศษ เนื่องจากแม่เหล็กดูดติด แสดงว่าได้บรรจุ เหล็กไหลไผ่ดำลงในมวลสาร และอีกทั้งมี เศษทองคำ เป็นจำนวนมากที่อยู่ในองค์พระนะครับ สันนิษฐานว่าสร้างในวาระ สองพัน สี่ร้อยแปด พระราชพิธี โสกันของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์หรือ รห้านะครับ ปีนั้นท่านอายุ ได้ สิบสอง พรรษา ด้านข้างนะฮะ มีปูนงอกขึ้นมาเต็มไปหมด บ่งบอกว่าเนื้อพระ จะมีรอยแยกรอยแตกนะครับ ด้านในองค์พระก็ งดงามนะฮะ ฐานล่างสุดมีรอยยุบตัวเป็นแนวยาวชัดเจน ฐานสิงคมชัด นะฐานที่สองก็ด้านใต้ฐาน ด้านบนฐานก็มีปูนงอกขึ้นมาหนานะฮะ วงแขนวางงดงามนะฮะ พระเกศอ่อนช้อยเหมือนจะพาดซุ้มออกไป นะครับ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เห็นพระกันอยู่ข้างเดียวนะครับ งดงามมากนะฮะ เป็นพุทธศิลป์ ซึ่งจำลองมาจากพระพุทธรูปองค์สำคัญ นะครับ รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ด้านหลัง จะเห็นรอยแตกและมีปูนงอกขึ้นมาขาว เรายังเห็นเศษทองคำนะฮะเป็นเส้นเป็นชิ้นเป็นแผ่น นะครับเห็นก้อน ก้อนนี้น่าจะเป็น ก้อนหิน มงคล หินดาวตกหินอุกกาบาตนะฮะ ตอนนั้นยังเห็นชุดของเหล็กนะฮะอยู่แถวนี้นะครับ เหล็กในที่นี้ก็หมายถึงเหล็กไหลไพดำ เหล็กน้ำพีนะที่บรรจุอยู่ใน มวลสารนะครับ รูปนี้ก็เช่นเดียวกันนะฮะ สีดำๆนอกจากเป็นเหล็กเป็นหินแล้วก็ยังเป็นพวกถ่านนะครับ ตรงนี้เส้นซุ้มนะฮะบริเวณลาดเอียงเราจะเห็นการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เห็นผิวพรรณที่มีความสูงความต่ำนะฮะ ในส่วนที่ต่ำก็มีผลงอกขึ้นมาแทรกนะครับ เห็นก้อนเหล็กเห็นแผ่นทองคำเส้นทองคำ ด้านบนนะฮะ เห็นก้อนของอัญมณีก้อนนี้นะฮะเป็นสีเขียว นะครับ ปูนก็งอกทั่วทุกอนูนะครับเห็นแผ่นทองคำ เห็นจุดทองคำด้วยนะฮะ นี่ก็เป็นเส้นซุ้มอีกเหมือนกัน นะครับ ธรรมชาติแบบนี้นะฮะถือว่าเป็นธรรมชาติที่ ดูง่ายนะครับ มนุษย์ทำไม่ได้นะฮะ ตรงนี้อยู่ด้านบนด้านขวาขององค์พระนะครับ เต็มไปด้วยทองคำนะฮะแล้วก็สีดำ ของเหล็กของถ่านนะครับ อันนี้ด้านซ้ายขององค์พระนะฮะสังเกตดู ตรงข้างเส้นซุ้มนะฮะปูนจะงอกขึ้นมาหนาทั้งด้านในและด้านนอกนะครับ อันนี้ด้านล่างนะฮะมุมซ้ายมือนะครับ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพผิวพรรณมีสูงมีต่ำมีแหว่งมีกร่อนนะฮะแล้วก็ปูนก็งอกขึ้นมาซ่อมแซม เราจะเห็นปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้นหนาเลยนะครับ อันนี้เป็นฐานล่างสุดด้านขวานะครับมีการตัดเฉียง ฐานสิงห์นะฮะในส่วนที่ลาดเอียงก็มีปูนงอกขึ้นมาเป็นชั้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 นหนาเลยนะฮะ มีเศษว่านนะฮะตรงนี้นะครับ ฐานสิงห์ ด้านขวา เส้นทองคำนะฮะมีลักษณะเหมือนเลขหนึ่งไทย อันนี้แถวหน้าท้องนะฮะ ดูความหนาของปูนที่งอกขึ้นมานะครับ เศษทองคำเยอะมาก ซอกแขนนะฮะ บ่งบอกถึง ความเก่า ปูนงอกขึ้นมาหนา เนื้อพระ ออกสีน้ำตาลแดงนะครับ ตรงนี้เป็นหัวเข่าขวานะฮะ ตรงนี้เป็นรูปลักษณะเหมือนพระบาทนะครับ หัวเข่าซ้ายเส้นชายจีวร วงแขนมีความเป็นธรรมชาติ ปูนงอกขึ้นมาหนาในส่วนรอบๆเส้นสายที่นูนสูง พระอุระนูนเด็ดงดงามนะฮะซอกแขนลึก เส้นพระศอถูกปูนงอกมาปิดมองไม่เห็น พระเกศทะลุซุ้มออกไปนะครับ พระพักตร์เห็นหูข้างเดียวนะฮะ เรามาดู รูปสดๆด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ พระกันข้างเดียวถือว่าเป็นพุทธศิลป์ในยุคปลายนะฮะ จำลองจากพระพุทธรูปองค์สำคัญ ของประเทศไทยเรานะครับ เนื้อชานหมากนะฮะ เมื่อเราดูด้วยกล้อง กำลังขยายสูงใกล้ๆแบบนี้ จะเห็นผิวพรรณสีสันแตกต่างกับที่ถ่ายด้วยมือถือนะฮะ ปูนนะฮะ ดูด้วยตาแบบนี้จะเห็นว่าแห้งสนิทนะครับ งอกขึ้นมาหนา โดยเฉพาะในส่วนที่ลาดเอียง เราจะเห็นชัดเจนนะครับ การที่ปูนงอกขึ้นมาหนาใน ระดับนี้ บ่งบอกถึงกาลเวลานะครับ พระเนื้อชานหมากนี้ผสมด้วยว่าน ก็คืออินทรีย์วัตถุ เป็นจำนวนมาก นะครับดังนั้น การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จะมีมากกว่าพระสมเด็จ ในวาระปกตินะครับ แต่ ส่วนผสมหลักก็ยังเป็น ปูนเปลือกหอยนะฮะ สังเกตได้จากไขปูนไขว่านที่ขึ้นมานะครับ อันนี้เป็นเศษว่านนะฮะ อาจจะเป็นเศษของ เส้น ใยหมากก็ได้นะครับ ชื่อของเนื้อหาต่างๆที่เรียกขานกันมานะฮะ ก็ เกิดจาก การอ่านบันทึกนะฮะว่ามีมวลสาร อะไรบ้างในเป็นส่วนสำคัญ แล้วก็จินตนาการ ตั้งชื่อขึ้นมานะฮะ บางครั้ง พระ อาจจะเรียกชื่อกันไม่เหมือนกันนะฮะ ลักษณะนี้ไม่มีใครผิดใครถูกนะฮะ ลอง ซูมเข้ามาใกล้อีกนิดนะฮะเพื่อที่จะเห็นเนื้อ ผิวพรรณสูงๆต่ำๆนะฮะ ดังนั้นการจับโฟกัสก็ค่อนข้างจะลำบากนะฮะ ถ้าเราทำให้ โฟกัสในเส้นว่านนี้ชัด ในส่วนอื่นก็เบลอนะครับ อย่างนี้นะฮะในส่วนที่ต่ำเราก็ต้องโฟกัสอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ปรับโฟกัส พระชุดนี้นะฮะ พระพุทธคุณสูงแน่นอนนะครับ เนื่องจากเป็นการสร้างในวาระพิเศษนะครับ เป็นวาระสำคัญนะฮะของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดินนะฮะ พระราชพิธีโกนจุกหรือพระราชพิธีโสกัน ของเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์นะครับ เราดูด้านหลังสักนิดหนึ่งนะฮะ ก็เหมือนกับด้านหน้านะฮะในเรื่องของมวลสารแล้วก็เนื้อหาต่างๆปูนที่เราเห็นงอกสีขาวๆนี่นะฮะ งอกในส่วนที่ต่ำซึ่งเป็น อักขระ หัวใจพระคาถาชินบัญชรนะครับ เศษว่านเต็มไปหมดนะครับ เยอะมาก รวมถึง พวกเหล็กนะฮะ เราจะมาหยดน้ำยา เช็คอายุแคนไซต์นะครับ ในมุมนี้นะฮะซึ่งเป็นมุมที่ ไม่ค่อยมีความสำคัญเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากน้ำยานะฮะถ้าเราทิ้งไว้นานเขาจะเกาะกัด เนื้อพระนะฮะทำให้ด่างดังนั้นเราต้องหยดในมุมที่ค่อนข้างจะลับตาหน่อยนะครับ ก็ถือว่า โอเคนะฮะน้ำยาเกาะเป็นเม็ดกลม ไม่กระจายหายไป แล้วก็ฟองอากาศก็ ขึ้นดีนะครับ พระองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระที่ มีความงดงามนะฮะ ดูง่ายนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เราเห็น ชัดเจน ไร้ข้อกังขานะฮะ แล้วก็เป็นเนื้อพิเศษนะฮะ เป็นเนื้อที่ผสม ว่านเป็นจำนวนมากแล้วก็ ผสม ชานหมากของสมเด็จโตท่านด้วยนะครับ อีกทั้งยังมีเหล็กไหล เหล็กน้ำพี มีทองคำนะฮะ เป็นจำนวนมาก พระองค์นี้แม่เหล็กดูติดแรงนะครับ ใครได้ขึ้นคอบูชาก็ถือว่า มีสิริมงคลเป็นอย่างยิ่งนะครับ โอเคครับสำหรับองค์นี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ